วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ 2026 Toyota Fortuner รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยรถอเนกประสงค์สายลุยที่ยังคงเป็นขวัญใจของครอบครัวและสายเดินทางไกล ตั้งแต่แรกเห็นจะรู้สึกได้ทันทีว่า Fortuner คันนี้ดูดุดัน ทันสมัยและพรีเมียมขึ้นอย่างชัดเจนเส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ดูแข็งแรงมากขึ้น แต่ยังคงความหรูในสไตล์โตโยต้าเหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและออกทริปต่างจังหวัด ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าใหม่ขนาดใหญ่ ไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ daytime ที่ช่วยเพิ่มความโดดเด่น กันชนหน้าดูสปอร์ตและแข็งแรงมากขึ้น ด้านข้างตัวรถเส้นสายดูบึกบึนล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความพรีเมียม ส่วนด้านหลังมีการปรับดีไซน์ไฟท้ายให้ทันสมัยมากขึ้น ดูหรูและลงตัวกับภาพรวมของรถทั้งคัน เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารจะสัมผัสได้ถึงความกว้างขวางและความสะดวกสบายที่ถูกยกระดับขึ้น วัสดุภายในเลือกใช้โทนสีที่ดูหรูและให้ความรู้สึกแข็งแรง เบาะนั่งออกแบบใหม่รองรับสรีระได้ดี เหมาะกับการเดินทางไกลหน้าจอกลางขนาดใหญ่รองรับระบบสัมผัส เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างลื่นไหล ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบเสียงได้รับการปรับปรุงให้คุณภาพดีขึ้น ตอบโจทย์ทั้งการฟังเพลงและความบันเทิงตลอดการเดินทาง ฟังก์ชันอำนวยความสะดวกจัดมาให้แบบครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกโซน ช่องชาร์จ USB หลายตำแหน่งและพื้นที่เก็บสัมภาระที่ยืดหยุ่น สามารถพับเบาะแถวหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่บรรทุกของได้อย่างสะดวก เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือคนที่ชอบเดินทางพร้อมสัมภาระเยอะ ในเรื่องสมรรถนะ 2026 Toyota Fortuner คาดว่าจะมาพร้อมเครื่องยนต์ที่ได้รับการปรับปรุงให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น แต่ยังคงพละกำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานทุกรูปแบบ ทั้งการขับขี่ในเมืองการเดินทางไกลและการลุยเส้นทางทุรกันดารระบบช่วงล่างได้รับการเซตใหม่ให้ขับนุ่มนวลขึ้น แต่ยังคงความแข็งแรงตามสไตล์รถ SUV ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อยังคงเป็นจุดเด่นที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกสภาพถนน ระบบความปลอดภัยจัดเต็มตามมาตรฐานยุคใหม่ ทั้งระบบช่วยเบรกระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน และเทคโนโลยีช่วยขับขี่อัจฉริยะที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุทำให้การขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะขับเองหรือมีผู้โดยสารเต็มคัน ในด้านราคาคาดว่า 2026 Toyota Fortuner จะยังคงอยู่ในระดับที่แข่งขันได้ เมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยีและความอเนกประสงค์ถือว่าเป็นรถที่คุ้มค่าสำหรับคนที่กำลังมองหา SUV ขนาดกลางที่ใช้งานได้ยาวๆทั้งครอบครัวและการเดินทางผจญภัย โดยรวมแล้ว 2026 Toyota Fortuner คือการพัฒนาที่ตอบโจทย์ทั้งความทันสมัย ความแข็งแกร่งและความสะดวกสบายเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถคันเดียวที่ทำได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะใช้งานในชีวิตประจำวันหรือออกเดินทางไกล ใครที่เป็นแฟน Fortuner บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ไม่ควรพลาดเด็ดขาด